สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนเอ่อช่วงนี้พี่อัดคลิปถี่หน่อยนะคะ เพราะว่าสั่งของเยอะมาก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 จริงๆมีเยอะกว่าที่อัดคลิปอีกนะ แต่ว่าคือแบบคลิปเน็ตมันไม่ค่อยดีอ่ะ มันก็อัปโหลดทีก็แบบคลิปหนึ่งนี่พี่ใช้เวลาอัปโหลดครึ่งคืนเลยนะ ก็คือแบบนอนก็ปล่อยทิ้งให้มันโหลดไปเลยอะไรเงี้ย ให้มันเสร็จไปเลยเนาะ พอดีว่าเอ่อเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เออไม่ใช่สี่วันจันทร์ที่ผ่านมาพี่ได้รับของมาเยอะมาก แล้วพี่ไม่อยู่บ้าน พี่ก็เลยเพิ่งไปเอามาวันนี้ ก็มีหลายตัวมากเลย แต่ว่าจะเอามารีวิวส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่งั้นคลิปจะยาวไปเนาะ อ่า อันแรกนะคะเป็นคาปิ ตัวนี้มันใช่คาปิบาราซานหรือเปล่า ใช่แหละเนาะ คาปิบาราซานตัวนี้สีขาวเป็นคัพเค้กนะคะ คืออันนี้ซื้อมือสองมานะคะ เพราะว่ามือหนึ่งหาซื้อยากมาก แล้วดูแล้วแบบสภาพใน ไอ จี นะคะ สภาพก็โอเคมากๆ ก็ลองเสี่ยงดวงดู เพราะปกติอะซื้อมือสองใน ไอ จี ไม่ค่อยจะได้เรื่อง <laughs> เท่าไหร่โดยส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเป็นคนแบบไม่ถามว่าแบบตำหนิตรงไหนอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็ไม่ได้ถาม ก็ซื้อเลยนะคะ อ่า ตัวนี้พี่ซื้อมาพร้อมกับ โคอาล่ามาร์ช แต่โคอาล่ามาร์ชปล่อยนะคะ อันนี้ไม่ปล่อย อันนี้เก็บคอลเลกชันนะคะ ก็มันเป็นคัพเค้กที่น่ารักมาก แล้วก็ไม่มีตำหนิเลยนะ คือแบบเท่าที่ดูอ่ะ ไม่มีตำหนิแบบเลย แล้ว แล้วมันแรแล้วหรือยังก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าพี่อะหาซื้อไม่ได้ไง พี่ก็ไปเจออันนี้พอดี นี่เขาเขียนว่า for sale in Japan only นะคะ แล้วก็มีลายเส้น Fireworks มีเชอร์รี่หรือแอปเปิล <laughs> คงจะเชอร์รี่อยู่บนหัว คือมันนุ่มเนียน แต่ว่าก็คือแบบสโลว์นิดๆนะ เดี๋ยวนะ กล้องไม่สูง เนี่ยนะ ตำหนิที่เห็นชัดสุดก็คือตรงเนี้ยค่ะ แค่นั้นเองอะ ดูดิ เล็บถลอกพี่ยังเห็นชัดกว่าอีก บอลเชนสีทองนะคะ คือน่ารักสุดๆ น่ารักมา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 กกอไก่ล้านตัว นี่นะคะ ก็อันนี้คือชอบมากนะคะ ขอบคุณร้านนี้มากๆเลยอะที่แบบปล่อยออกมานะ อันต่อไป เราไม่แยกคลิปนะ เราลงคลิปเดียวไปเลย อุ้ย โอ้ย รีโมทแอร์หล่น <laughs> ตกใจ อันต่อไปคืออันนี้ อันนี้ได้มาของมือสองเหมือนกันนะคะ ได้มาสักหลายวันละ แต่ที่เอามาตอนนี้ก็เพราะว่า เอ่อ เราสั่งมือใหม่ มือหนึ่ง ไม่ใช่มือใหม่ ของใหม่จากร้านน้องเซย่านะคะ เป็นอันนี้เขาบอกว่าเป็น เจ Dream ไทยากิ นะคะ อันนี้ อันนี้ของใหม่นะ อันนี้ อันนี้ของเก่า เดี๋ยวเรามาแกะของใหม่กับของเก่า ดู อ่า ความหนาของปลาก็ไม่เหมือนกันละ ตัวเก่านี้จะหนากว่า อันนี้ไม่รู้นะคะว่าของอะไร เพราะมันไม่มีแท็กอะไรมาเลย แล้วก็บอลเชนก็อยู่คนละที่กันด้วย ก็คงไม่ใช่ของ เจ Dream ใครพอจะทราบว่ามันเป็นของอะไรบอกพี่ด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีลายเส้นอะไรเลยที่จะบอกนะ แต่ว่ามันทำงานมันเรียบร้อยมากนะคะ <coughs> น่าจะเป็นงานเกรดดีอะ แต่พี่ไม่รู้ไงว่ามันยี่ห้ออะไร แล้วก็สโลว์ด้วยนะ อันที่พี่ซื้อมาตอนแรกพี่ลังเลอะ เพราะมันราคาสูงเนาะ พี่ลังเลว่าพี่อยากได้สีชมพู แต่เหมือนกับว่าร้าน Greasy Summer ของน้องเซย่านี่เขาจะขายหมดไปแล้ว สโลว์มากเลยอะ สโลว์กว่าตัวเมื่อกี้นะ กับตัวเมื่อกี้มันก็สโลว์แต่ว่าไม่มากขนาดนี้ พี่ลังเลว่าพี่จะเอาสีอะไร น้องเซย่าเขาก็แนะนำว่ามันเหมือนกันหมดอะค่ะพี่ พี่ก็เลยเออเออสีนี้ก็ได้ เพราะว่าไอ้สีแบบนี้ก็ไม่อยากจะเอามาให้มันซ้ำไง สีขาวก็กลัวดำ ไม่มีลายเส้นอะไรนะคะ นอกจากมีแท็ก ถ้าแท็กหลุดปั๊บ ราคาตก สโลว์มาก ให้เปรียบเทียบความสโลว์ก็คงเปรียบเทียบไม่ได้หรอกนะ แต่ก็ลองดู หนึ่ง สอง สาม มันแน่นอนใช่ปะ เอาใหม่เดี๋ยวเอามือนิ่งๆ เดี๋ยวน้องๆจะหาว่าแบบเฮ้ยมือไม่นิ่งอะพี่ หนึ่ง สอง สาม นี่เนาะ ตัว J Dream นะ สุดยอด โอเค เดี๋ยวจะนานเกินไปนะจ๊ะ ช่วงนี้จะชอบไทยากิมากเลย อ่ะ และอันสุดท้ายที่ได้มาวันนี้ก็คืออันนี้นะคะ อันนี้อันเดียวนะ สองอันนี้คือได้มานานแล้ว จากร้านน้องเซย่านี่แหละ แต่ตอนนั้นน่ะสีช็อกโกแลตหมดไง ก็เลยได้มาแค่สองอันนี้ แต่วันนี้ได้สีน้ำตาลมาด้วย นุ่มมาก อันนี้คือพี่อยากจะเก็บแยกไว้ไปรีวิวเป็นแบบเซตของมันดีกว่าเนาะ เพื่อที่ว่าคลิปนี้จะได้ไม่ยาวเกินไป ก็อันนี้ก็คือเอามาบอกแล้วกันนะคะว่าได้มาครบแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวจ้ะ โอเค งั้นก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ติดตามด้วยนะ ขอบคุณค่ะ